สวัสดีแฟนๆ ฮอตสกอร์ทุกท่านครับ กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งกับทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับ ค่ำคืนนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังมีให้ลุ้นต่อเนื่องครับ โดยเฉพาะเกมที่แอนฟิลด์ว่าที่แชมป์หงแดงลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับอินทรีผงาดฟ้าคริสตัลพาเลซ เจ้าถิ่นของเจอร์เกนคล็อปครับ นัดรีสตาร์ทกลับมาบุกทำได้แค่เสมอเอฟเวอร์ตัน ศูนย์ต่อศูนย์ แถมต้องเสียสองนักเตะอย่างเจมิเนอร์และเจอร์มาติฟที่มีการบาดเจ็บแต่เกมนี้น่าจะได้โมซาลาห์ฟิตกลับมาประสานงานแนวรุกร่วมกับมาเน่และฟิมิโน เจอกับคริสตัลพาเลซของซือรอยฮอดสันครับรีสตาร์ทกลับมาบุกไปชนะบอร์นมัธ สองต่อศูนย์ รวม สี่ นัดในพรีเมียร์ลีกหลังสุดครับ พวกเขาชนะรวดแบบคลีนชีทด้วยครับ แนวรุกสามประสานอยู่กันครบ ไม่ว่าจะเป็นจอร์แดนอายิว คริสเตียนเบนเทเก้ รวมถึงวินฟรีดซาฮา ที่แนวรับลิเวอร์พูลจะประมาทไม่ได้ อย่างไรก็ตามครับสถิติการเจอกัน หก นัดหลังสุดรวมทุกรายการ หงแดงชนะรวดครับ และเกมที่แอนฟิลด์ของหงแดงทำสถิติชนะมา ยี่สิบสอง นัดติดต่อกันแล้ว อย่างไรก็ตามครับ หงแดงที่ต้องการอีก ห้า แต้มจะปิดจ็อบฉลองแชมป์ทันที คืนนี้ผมมองว่าพวกเขาต้องการแค่ชัยชนะเท่านั้นครับ คงไม่เน้นยิงประตูเยอะอย่างแน่นอน เพื่อเซฟร่างกายครับ เพราะมีเกมสำคัญนัดหน้ารออยู่ในการไปเยือนถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ในสัปดาห์หน้า ผมมองว่าคืนนี้หงแดงชนะแต่จะ แบบหืดขึ้นคอครับ ผมคิดว่าคริสตัลพาเลซที่เล่นได้อย่างเหนียวแน่น สี่ นัดหลังสุดเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมด ผมมองว่าเกมนี้จะสร้างความหนักใจให้กับลิเวอร์พูลและถึงจะบุกมาแพ้ก็แพ้แบบไม่ขาดอย่างแน่นอน ผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Okay. Yeah.